สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับจะพาไปเก็บชุดที่คุณผู้ชมไม่อยากพลาดอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มกันที่ชุดแรกนะครับ ชุดแรกจะเป็นชุดขุนนางโลหิตนะครับ ก็มี 3 ชิ้นนะฮะ ส่วนมือไม่มีนะ <laughs> ก็ เริ่มที่แมปหิมะศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็เดินออกทางซ้ายบนไปนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณที่ผมมาร์กไว้ให้นะครับ ก็เราไปกันเลยครับ ถ้าเดินไปถึงแล้วนะครับ จะมีรอสักพักหนึ่งนะครับ จะมี NPC ที่ใส่ชุดขุนนางโลหิตเนี่ยนะครับ มา invade เรานะครับ แต่ผมต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผม ผ่านตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีตัว NPC ที่ invade ให้ดูนะครับแต่ก็ชี้จุดที่เก็บได้หวังว่าคุณผู้ชมจะมาเก็บได้นะครับ ก็การโจมตีก็ปกติครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็ พยายามผ่านไปให้ได้ครับผม ก็จะได้ชุดขุนนางโลหิตมาใช้เลยครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้เลย ยืนรอสักพักหนึ่งนะครับ จะมี NPC invade เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชุดที่2เลยครับผมชุดที่2นะครับ จะพาไปเก็บชุด อัศวินมังกรนะครับ ชุดนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจอีกเช่นกันนะครับ เป็นชุดที่ผมใส่อยู่ณปัจจุบันเลยนะฮะสวยมากชุดนี้นะครับ ก็เริ่มต้นที่วิหารมังกรนะครับว้ามาที่แมปฟารุมอสุรานะครับ ครับ เดินออกซ้ายไปครับ ตรงนี้ จะเป็น point นิดนึงนะครับ จะมีเหยี่ยวค่อนข้างเก่ง มากนะครับ ยังไงถ้าไม่ถนัดที่จะวิ่งไปนะครับ ก็พยายามกำจัดนกให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็โดดลงไปนะครับ ทีนี้โดดลงมาตรงนี้นะครับ ออกซ้ายไปครับ ชุดนี้หาง่ายมากครับ แต่ถ้าใครไม่รู้เนี่ยคือไม่รู้เลยนะครับ ก็คือเดินออกมาปุ๊บเนี่ย วนซ้ายมาครับ วนซ้ายมาเลยตามทางนะครับ จะมีหีบอยู่1ใบนะครับ ก็เป็นหีบที่ใส่ชุดไว้เนี่ยแหละฮะ ก็จะได้ชุดมาเลย ครับ เห็นว่าง่ายๆนะครับ แต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นี่ก็กระอักเลือดนะครับ ผ่านมังกรมาอย่างน้อยประมาณ3ตัวนะครับ ก็อันนี้เป็นพรีวิวชุดโดยรอบนะครับ พยายามจะหมุนให้ดูทุกส่วนนะครับ ว่าชุดนี้จริงๆผมชอบมากเลยนะชุดนี้ ครับ พยายามไปหาข้อมูลมาแล้วก็ไปหามาจนได้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ในส่วนตรงนี้นะครับ เสียดายแสงไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะครับ เลยเห็นชุดไม่ชัดนะฮะ แต่เดี๋ยวดูติดตามผมอีกหลายๆคลิปนะครับ ก็จะเห็นผมใส่ชุดนี้แหละนี่ก็ชุดขุนนางโลหิต อันนี้ก็ชอบเหมือนกันครับ แล้วก็ชุดนี้จะไปเล่นกับบิวที่เป็นเครื่องประดับยิ่งน้ำหนักน้อยยิ่งตีแรงก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน ก็เป็น plan ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวบิวต่างๆให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ แต่อดใจรอสักนิดนึงช่วงนี้อาจจะติดภารกิจนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ ขอบคุณมากครับ